สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมเอง ส้มตำ THCHTV ก็แล้วแต่ที่พวกคุณอยากจะเรียก วันนี้เราเข้ามาอยู่ในเกม Wisteria ซึ่งผมก็ได้ทำการฟาร์ม rank จนถึง rank คิโนเอะแล้ว วันนี้ผมจะมาสอนพวกคุณ วิธีการทำยังไงให้ดาบเนี่ยคม ทำให้ดาบโจมตีแรงขึ้น และวิธีการฝึก Lung Capacity ถ้างั้นคุณตามผมมาเลยนะครับ ตามมาเลยนะ ตอนแรกอ่ะเดี๋ยวจะเริ่มที่นี่เลย ตอนแรกอ่ะคุณอยู่ที่หมู่บ้านใช่ไหมเห็นนะคุณก็ตามมาเฮ้ย จากนั้นอ่ะให้คุณตามผมมา ให้คุณตรงมา ไปเรื่อยๆนี่นะ คุณก็เลี้ยวตามซอกนี้เลย ไปถึงตรงที่ที่นี่อยู่ก็แล้วกัน จะเรียกไงดีอะ ไปถึงตรงปราสาทชิโนบุ ถ้าคุณถึงแรงประมาณมิซูโนเอะมิซูโนเอะหรือว่ามิซูโนโตะอะ ถ้าคุณฟาร์มค่า agility เยอะอะ demon จะตามไม่ทันนะ คุณไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย demon ตามไม่ทันอย่างแน่ อันนี้ก็คือค่า stat ของผมเอง strength 210 agility 85 focus 370 เหลือแค่ Lung Capacity กับ Spy XP ที่ผมยังไม่ได้นะฮะ ถ้าคุณคิดว่าคุณวิ่งไวพอก็ไม่ต้องไปสนใจพวกปีศาจพวกนี้หรอก มันตามไม่ทัน มันตามคุณไม่ทันอยู่แล้วแหละ นี่นะ ให้คุณตรงมาทางฟาร์ม ให้คุณตรงมาเรื่อยๆเลย ตรงแบบตรงเรื่อยๆเลยนะ คุณไม่ต้องเลี้ยวอะไรทั้งสิ้นอ่ะ จนกว่าคุณจะเจอ นี่ พอคุณเจอกำแพงปุ๊บ ให้คุณเลี้ยวขวาปุ๊บ เนี่ย ให้คุณเลี้ยวขวาแบบเฉียงๆหน่อย เนี่ย เฉียงๆหน่อย เนี่ยประมาณเนี้ย จากนั้นตรงไปเลย โอเค พอคุณเจอซอกนี้ปุ๊บ ให้คุณเข้าไปในซอก นี้ก็ไม่ต้องถามนะว่าทำไมถึงผมแรงเยอะจังก็ ผมนั่งฟาร์มแบบแทบเป็นแทบตายอ่ะ น้ำตาแทบกระเด็น แล้วผมก็ได้สายฟ้าทั้งหมด3 skill เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมค่อยโชว์ในคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม โอเค พอเรามาถึงนี่ใช่ปะ พอเรามาถึงนี่คุณจะเห็นเป็นเหมือนกับบ้านตรงนี้ ให้คุณไปทางด้านหน้ามันจะมีนี่อยู่ขายอยู่นี่ นี่ก็คือ ที่เป่า คือในเกมนี้เขายังมีเป็น small ground หรือว่าเป็นที่เป่าแบบอันเล็กๆอยู่นะครับ อัปเดตต่อไปอาจจะมีอันใหญ่กว่านี้ ผมก็คิดว่างั้นแหละ โอเค ต่อไปก็ ไปไอ้นี่สินะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาคุณไปตรงที่ช่างตีเหล็กเขาอยู่แล้วกัน เดี๋ยวผมจะขอ reset เพื่อความไว เพราะว่า ผมจะสาธิตถ้าสมมุติว่าพวกคุณเกิดที่หมู่บ้าน แล้วคุณจะไปได้ไง เดี๋ยวผมจะพาคุณไป นี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่สามารถเดินวิ่งได้ เพราะว่า คอมผมมันมีปัญหา คือถ้าผมกด W นานเกินไปอ่ะ ผมจะไม่สามารถไอ้นี่ได้ ผมจะไม่สามารถกด W ได้อีก มันต้องรอ cooldown อ่ะ cooldown ของ W ผมอ่ะ ผมถึงจะสามารถกดได้อีกรอบ โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอเค โอเค ผมขอซื้อข้าวก่อนก็แล้วกัน ทำอะไรเยอะเลย รวยครับ เดี๋ยวผมจะไปชาร์จ หรือว่าเดี๋ยวผมจะไป สาธิต ในการ ทำให้ดาบคมขึ้นก็แล้วกัน ตอนนี้ ในการใช้ดาบคมขึ้นในแต่ละครั้งคุณต้องใช้ตังค์ทั้งหมด200 ตอนนี้ผมมีตังค์ทั้งหมด700นะ ก็ ทำได้ทั้งหมด3ครั้งถือว่าเยอะเลยทีเดียว ขอกินข้าวก่อนนะครับ ถ้าได้ยินเสียงลมของผมก็ขออภัยด้วยก็แล้วกัน โอเค จากนั้นให้คุณตรงมา คุณ โอเค สมมุติว่าผมอยู่ที่หมู่บ้านนะ แล้วก็ให้คุณตรงตามผมมา ตรงไปเรื่อยๆเลย เดี๋ยวผมจะสอนคุณ การปีนกำแพงด้วยเผื่อใครไม่รู้เกมนี้ ปีนกำแพงได้นะครับปีนกำแพงแล้วก็สามารถพุ่งบนกำแพงได้แต่พุ่งบนกำแพงนี่เป็นพื้นฐาน ทุกคนก็น่าจะรู้นะจากคลิปอื่นๆเดี๋ยวจะสอนวิธีการปีนกำแพงแล้วกันเพราะว่า มีหลายคนสอนแต่ว่าส่วนมากเป็นอังกฤษ คนไทยก็มีแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ โอเคพอมาถึงนี่แล้วคุณเห็นแล้วใช่ปะคุณจะเห็นท่อนไม้อันนี้เป็นท่อนไม้ที่ไม่มีใบไม้เป็นท่อนไม้อย่างเดียวเลย จากนั้นพอคุณเห็นท่อนไม้คุณเลี้ยวไปทางท่อนไม้เลย คุณจะเจอเป็นเหมือนกับต้นไม้แบบเนี้ยพอคุณเจอปุ๊บคุณวิ่งตรงไปเลย โอเค พอคุณมาถึงแล้ว ให้คุณน่ะทำการกด ถ้าคุณมีปานผมแนะนำคุณต้องมีปานก่อนคุณจะต้องสามารถสูดลมหายใจได้ก่อนคุณถึงจะไปที่เมืองของช่างตีเหล็กได้ โอเคพอเราสูดหายใจแล้ว ผมจะสอนวิธีการทำก็แล้วกันนะ แรกๆคือ1สูดหายใจ2ให้คุณ หันหน้าลงแบบเนี้ย ตอนแรกคุณจะหันหน้าแบบนี้ใช่ไหมให้คุณหันหน้าลงแบบนี้เลย จากนั้นให้คุณไปที่กำแพงแล้วก็สูดหายใจแล้วคุณก็กด spacebar รัวๆนี่คือวิธีการปีนกำแพง เป็นไงล่ะหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับแต่ว่าเกมนี้สามารถปีนกำแพงได้ นี่ พอคุณปีนกำแพงมาเสร็จแล้วเนี่ย ตามผมเลยพอคุณปีนกำแพงมาเสร็จแล้ว มันจะมีช่างตีเหล็ก ที่คุณน่าจะรู้จักอะครับที่ มันอยู่ในเนื้อเรื่องนะ นี่เลย คุณช่างตีเหล็กคุณก็ สามารถคุยกับเขาได้นะ ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไร อันนี้เป็นแบบบ้านโล่งโจ้ง แล้วทางนี้น่าจะเป็นแบบ เท่าที่ผมรู้มันน่าจะเป็นทางที่แบบว่าเป็นที่ที่ปีศาจอยู่นะ ผมเคยบักเข้าไปรอบหนึ่งอะไม่รู้ว่าทำได้ไง โอเคเดี๋ยวจะสาธิต นี่มันจะบอกเนี่ยคุณอะมันเป็นสีดำคุณอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวจะหาที่ที่คุณสามารถมองเห็นได้แล้วกัน อันนี้นี่ ไม่ต้องหรอก นี่ อันนี้คือนิชิริน sharpening คุณเห็นแล้วใช่ป่ะผม sharpness หรือว่าผมทำการรับคมดาบผมเนี่ยไปทั้งหมดแล้ว3ครั้ง แล้ว rate นี่คืออะไร rate คือผมลืมบอกไปว่าไม่ใช่ว่าพอคุณจ่ายตังค์ไปแล้วมันจะติดตลอดแต่ rate คือเวลาคุณทำมันมีโอกาสติดกับไม่ติด คุณใช้ตังค์200ในการทำให้ดาบคมขึ้นในแต่ละครั้ง ซึ่งนี่ผมทำแล้ว3ครั้งทำไมถึงคุณเห็นว่าผมทำ53แต่ทำไมผมบอกว่าทำ3ครั้ง เพราะว่าเกมนี้เนี่ย เขาให้ค่า sharpening มาอยู่แล้ว50 50 เขาให้มาอยู่นะ50อีก70อีก70เนี่ยให้คุณไปทำเอาเองเดี๋ยวจะทำทั้งหมด3ครั้งผมมีตังค์อยู่700ผมทำได้แค่3ครั้งเพราะว่ามันใช้ครั้งละ200มันก็จะเหลือ100เดียว มา ขอให้ติด อันนี้ก็ติดเห็นปะจาก53กลายเป็น54อันนี้ก็ติด อันนี้ก็ติดเนี่ยมันขึ้นทีละ1นั่นแปลว่าอะไรรู้ไหม คุณจะต้องเก็บตังค์ ให้แบบให้เป็นหมื่นอ่ะเป็นหมื่นอ่ะแล้วคุณก็ค่อยมาคุยกับผมเนี่ย เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบาย